เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน ช่วงนี้นะ รอคอย ความพร้อม รอคอยเวลาที่เป็นอุดมมงคลอีกสักพัก เพราะว่าเวลาที่เรานัดหมาย กันไว้ เจ้าภาพหลักครอบครัวนุ่มจิ๋ว เป็น เจ้าภาพหลักในงานวันนี้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น งานที่ เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะ ครึ่งทางห้าสิบวันนะปัญญาสมวาระ ห้าสิบวันก็ อีกห้าสิบวันยังเหลือนะยังเหลืออีกห้าสิบวันซึ่ง งานใหญ่แบบนี้ต้องอาศัย ความร่วมมือจากหลายๆฝ่าย ทั้งพระทั้งโยมเพราะว่าเป็นงานของพระ งานของพระก็ต้องใช้พระซะเป็นหลักโยมก็ถือว่าเป็นผู้ช่วย ที่บอกว่าใช้พระเป็นหลักเพราะว่าหลายๆอย่าง กิจกรรมหลายๆอย่างเนี่ยเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องกับพระโดยตรงญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วก็เรียนเชิญเจริญพรขึ้นด้านบนศาลา บนมาบนศาลาจะมีขันกันเทศ มีขันกันเทศตั้งอยู่หน้าบันไดเลยนะ ที่บอกว่าขันกันเทศตั้งอยู่หน้าบันไดไม่ได้บอกว่า โยมจะต้อง บังคับให้โยมมาติดกันเทศก่อนแล้วค่อยผ่านประตูเข้ามา แต่ว่าเป็นการอนุเคราะห์ อำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมที่จะมาฟังเทศวันนี้ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชธรรมวาทีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารจะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาซึ่งตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้พักผ่อนอิริยาบถสักเล็กน้อยก็จะได้กราบอาราธนาขึ้นสู่ธรรมาสน์หลังจากนั้นก็จะได้เป็นหน้าที่ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้ สาธยายธรรมน้อมนำเอาธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมา อธิบายขยายความให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีความปีติยินดีได้มีความปลาบปลื้มในบุญกุศลของเราทั้งหลายในเนื่องในวาระโอกาสปัญญาสมวาระครบรอบห้าสิบวันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโอภาสธรรมโสภณ นะวันนี้วันสำคัญ บุญสำคัญของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นท่านทั้งหลายที่เดินทางมาถึงแล้ว ก็บอกว่าทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องตั้งใจ เวลาจะทำทานเวลาจะทำบุญก็อธิษฐานให้ดีทำบุญต้องอธิษฐานจะติดต้นกันเทศก็อธิษฐานให้ดีนะ อธิษฐานให้ดีขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญเจริญในพระศาสนาเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญในการดำเนินชีวิตเจริญในการหน้าที่การงานก็ว่ากันไปปราศจากทุกโศกโรคภัยอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่เป็นมงคลสำหรับชีวิตของเรา กราบอาราธนาพระเทพวิสุทธิมุนีจุดธูปเทียนหน้าพระพุทธ กราบอาราธนาด้วยความเคารพ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิมุนีเจ้าคณะเขตพญาไทจุดเทียนส่องธรรมนะครับ กราบอาราธนาพระครูโกศลประชาธรจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าหีบศพครับ กราบอาราธนา พระครูอมรกิจจานุรักษ์ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาหน้าหีบศพอีกชุดหนึ่งครับ
ครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้อาราธนาศีล และสมาทานเบญจศีลไปพร้อมๆกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ณ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในทักขิณานุปทานกถา อุทิศแด่หลวงพ่อท่านพระครูโอภาสธรรมโสภณ อดีต ที่ปรึกษาเจ้าคณะแขวงทุ่งพญาไท และอดีตเจ้าวาดวัดกุณฑีรุทธาราม ซึ่งท่านได้ถึงแก่มรณภาพไปแล้ว ภายหลังแต่ได้อยู่ชมโลก เป็นเวลานาน เก้าสิบแปด ปี ดำรงมั่น อยู่ใน สมณเพศเป็นเวลานานถึง เจ็ดสิบสี่ พรรษา นับแต่วาระ ได้ชี้แจงแสดงมาสมสมัยได้เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ
กราบรัตนาพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิมุนีถวาย ผ้าไตร เครื่องบูชาธรรม พระครูโกศลประชาธร รักษาการเจ้าวาดวัดกุณฑีรุทธารามถวายเครื่องกันเทศ บูชาธรรม ในนามของศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาธรรมโสพล กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณพระราชธรรมวาทีผู้ช่วยเจ้าวาดวัด ประยุรวงศาวาสวรวิหาร องค์พระธรรมกถึก พระกระผมกราบ อาราธนา ทั้งสิบเก้ารูปขึ้นสู่อาสน์สงฆ์
วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา ธัมมา ตัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ทังสรณัง พิธีการได้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย สมบูรณ์ทุกประการ เริ่มตั้งแต่เมื่อตอนเพลมีถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาก็มีเทศกันหนึ่ง เราจะเริ่มอีกช่วงหนึ่งนะครับ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นการสวดพระอภิธรรมตามปกติ
กราบอาราธนาพระคุณเจ้าจากวัดหลักสี่ทั้งสี่รูปได้ขึ้นสู่อาสน์เพื่อสวดพระอภิธรรมเป็นลำดับสืบไปกราบอาราธนาด้วยความเคารพ ลำดับต่อไป เรียนเชิญเจริญพรคุณโยมทวีสุทธิเกียรติคุณ จุดธูปเทียนบูชาหน้า พระรัตนตรัยหน้าโต๊ะพระพุทธเรียนเชิญเจริญพร ลำดับต่อไป เรียนเชิญเจริญพรคุณโยมสุรัตน์นุ่มจิ๋วจุดธูปเทียนบูชาหน้าตู้พระธรรม เรียนเชิญเจริญพร ลำดับต่อไปเรียนเชิญเจริญพรคุณโยมสกลนุ่มจิ๋ว จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาหน้าหีบศพเรียนเชิญเจริญพร
สมาทาน เบญจศีลไปพร้อมๆกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
นะโม ตัสสะ ระหัน ตัส สัง
เรียนเชิญเจริญพรท่านเจ้าภาพทั้งสี่ท่านเข้าถวายเครื่องไทยธรรมและทอดผ้าไตรบางสุกุลเป็นลำดับ เรียนเชิญเจริญพรคุณโยมทวีสุทธิ สุทธิเกียรติคุณ คุณโยมสุรินทร์นุ่มจิ๋วคุณโยมสุรัตน์นุ่มจิ๋วคุณโยมสกลนุ่มจิ๋วทั้งสี่ท่าน ถวายเครื่องไทยธรรมเรียนเชิญเจริญพร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
พิธีการได้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยสมบูรณ์ทุกประการ ขอเรียนเชิญเจ้าภาพได้บันทึกภาพกับคณะสงฆ์ที่หน้า หีบศพหลวงพ่อนะครับ ท่านผู้มีเกียรติ